กลับมาดูภาพดีๆกันบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ก็เมื่อวานนี้เป็นวันที่2ที่เขาเล่นน้ำกันชื่นมื่นคึกคักมากตลอดทั้งวันบริเวณรอบคูเมืองทั้งสองฝั่งนะฮะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ตั้งแต่เช้าจรดเย็นจนหัวค่ำโอ้โหเนืองแน่นไปด้วยผู้คนเลยฮะ รถติดยาวเลยฮะไม่ต้องไปไหนออกมานี่ต้องทำใจเลย นี่คือรถกระบะสาดน้ำกันได้เลยนะฮะ3จุดใหญ่ๆนะครับของเชียงใหม่ที่เขาเล่นน้ำกันก็มีถนนสายท่าแพ ยาวไปจนถึงบริเวณถนนลอยเคราะห์ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับคนไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นิยมมาเล่นน้ำที่นี่ แล้วก็ตอนเย็นมีการปิดถนนเปิดอุโมงค์น้ำด้วยนะครับ เปิดเพลงให้บรรดาผู้คนที่มาสาดน้ำได้ร่วมสนุกกัน อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ แจ่งกูเฮืองยาวแจ่งกูเฮืองยาวไปตลอดทั้งสายนะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนมาเล่นน้ำกันเยอะ โอ้สนุกสนานกันใหญ่นะครับนั่งท้ายรถกระบะสาดน้ำกันการจราจรนั้น ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป ตั้งแต่เช้ายันเย็นเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือประตูช้างเผือก ยาวไปจนถึงบริเวณแจ้งศรีภูมิ เล่นสาดน้ำกันอย่างเนืองแน่นเหมือนกับ2จุดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ร้อนแต่ว่าก็สนุกสนาน นี่นะฮะ ปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ก็ยังเหลืออีกวันหนึ่งนะฮะคือวันนี้นะครับ ก็ยังได้เต็มที่อีกวันหนึ่ง
รถแทบจะแล่นไม่ได้เลยนะฮะ ทุกคนก็พร้อมแล้วเอารถมาก็คือพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
ที่จะมาจอดแล้วก็เล่นสงกรานต์กัน ถัดลงมานะครับที่ลำปางครับ ที่ลำปางนะครับ ก็ทางสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์หรือว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับที่อยู่ที่ตำบล เวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางก็มีการจัดกิจกรรมปีใหม่เมืองกับช้างไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับก็จะมีขบวนแห่ส่งน้ำพระอุโมงค์น้ำคลายร้อนนะครับ กาดมั่วเจ้าจ้างนะครับ แขวนกระดิ่ง ระฆังสะเดาะเคราะห์ นะ จัดกิจกรรม 3 รอบ ในวันหนึ่งก็จะมีรอบ 11 โมง บ่ายโมงครึ่ง บ่าย 2 โมงครึ่งเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกร่วมทำบุญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมปีใหม่เมืองกับจ้างไทยนะครับจัดขึ้นนะครับนอกจากช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของเราแล้วนะครับก็ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวิถีอัตลักษณ์ของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ก็ช่วยคลายความร้อนให้กับช้างที่อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะครับ ส่วนที่ พะเยาท่านผู้ชมฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ใสร่วมกับชาวบ้านทั้งหมด12หมู่บ้านจัดประเพณีแห่ไม้ค้ำโพหรือไม้ ค้ำสลีนะฮะ ตามความเชื่อของชาวพุทธในช่วงสงกรานต์ของชาวล้านนาที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบไปนะครับ ขบวนแห่ไม้ค้ำโพนะฮะ นี่จัดขบวนจาก อบต.แม่ใสนะครับตามถนนมาเดินตามถนนมาบริเวณหน้าวัดแม่ใสแต่ละขบวนเนี่ยจะประดับตกแต่งไม้ค้ำสลีนะครับด้วยดอกไม้และก็ตุง ตุงก็มีครบ12ราศีและก็นางงามไม้ค้ำสลีนะครับไม่จำกัดอายุนะครับ หลังนี่ฮะก็จะมีรำกันมาไร่รำกันมา พอเสร็จพิธีแล้วเนี่ยนะครับจะนำไม้ เข้าไปค้ำต้นสลีต้นโพ ตามความเชื่อ ของชาวล้านนานะครับทางภาคเหนือวัดต่างๆในภาคเหนือถ้ามีต้นโพใหญ่ก็มักจะมีผู้นำไม้ค้ำสลีไปค้ำยันไว้ซึ่งนอกจากจะเป็นการค้ำยันกิ่งไม้ไม่ให้ล้มแล้วยังมีความหมายไปถึงการค้ำชูพระพุทธศาสนานะครับเชื่อกันว่าได้กุศลจากการถวายไม้ค้ำโพจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้เจริญขึ้นไม่ตกต่ำไม่ล้มคลืนเหมือนอย่างที่เราค้ำไม้นี่แหละฮะ ไม้ไม่ล้มเราก็ไม่ล้ม ก็จะค้ำชูกันไปตลอดแบบนี้
ที่ประเพณีแบบสืบสานกันมาก็มีให้เห็นนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะฮะ นครพนม ท่านผู้ชมฮะตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันที่2ของการเล่นสงกรานต์นะครับ ก็ปรากฏว่าตอนเช้ามีการ จัดรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองนครพนม 25 ชุมชน แล้วก็มีกิจกรรมตำส้มตำลีลา ของโรงเรียนสังกัดสำนักงานกองการศึกษาเทศบาลเมืองนครพนมเขาจัดการแข่งขัน ตำส้มตำลีลาส้มตำลีลาหันษาถนนข้าวปุ้น นี่นะฮะ มีเป็นกิจกรรมชื่อว่า กินข้าวปุ้นสุดฟินกินนัว
อืม
มีส้มตำลีลานะครับ แต่งแฟนตาซีสีฉูดฉาด มาเต้นรำกันให้แบบเข้าจังหวะแล้วก็นี่ ประชันขันแข่งกันแบบเอาความสนุกเป็นหลักนะครับ ส้มตำลีลา แต่ว่าก็จะมีคณะกรรมการมาชิมด้วยนะฮะใครรสชาติดีก็จะได้รางวัลชนะเลิศไป <laughs> ก็ทีมที่ชนะนะครับก็คือร้านส้มตำยำแซ่บ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ นี่แล้วก็มีวัดพระอินทร์แปลงนะฮะ รองชนะเลิศอันดับสองวัดมหาธาตุ ร้านส้มตำยำแซ่บฮะได้อันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งวัดพระอินทร์แปลงรองชนะเลิศอันดับสองวัดมหาธาตุนะครับ มีผู้ว่าก็มาเป็นประธานในพิธีนะครับ ยังมีให้เล่นน้ำอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับที่นครพนม ก็คือวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เขาเชิญชวนส่งน้ำพระประจำวันเกิดที่ลานพนมนาคา ริมฝั่งโขงนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม บุฟเฟ่กินข้าวปุ้นฟรีที่ถนนข้าวปุ้น สาดสนุกชุ่มฉ่ำอุโมงค์น้ำยาว100 เมตร นี่นะฮะวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ไหว้ขอพรองค์พญาศรีสัตนคราช
เออ
ผู้ว่าก็ฝากเตือนนะครับสาดน้ำเล่นน้ำให้สนุกแต่ก็ระวังอุบัติเหตุเมาแล้วต้องไม่ขับนะครับ อุณหภูมิที่นครพนมเมื่อวานนี้ก็ประมาณสัก40 องศา
ใช่
โอ้แต่ออกมานี่ คนที่ออกมาคือคนไม่กลัวร้อนแล้ว
ใช่ฮะ ก็มาพบกับความชุ่มฉ่ำเย็นนะฮะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเลียบริมฝั่งโขงนะครับในเขตเทศบาลเมืองนะครับ
ใช่
ตั้งแต่บ่ายยันเย็นแล้วฮะ มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ นี่แล้วก็มีรถของทาง เทศบาลมานะฮะฉีดคลายร้อนให้นะฮะ ฉีดแบบฉีดคุมเลยแล้วฮะ มีคอนเสิร์ตนะครับ สร้างสีสันนะครับ มีความสุขกันนะครับที่สงขลาท่านผู้ชมฮะ ที่สงขลานะครับมีประเพณีทำบุญเดือน5ห่มผ้าพระนอนนะครับ วัดมหัตตมังคลารามนะครับก็มีการแห่ผ้ากันก่อนแห่ผ้ามาจากถนนเสน่หานุสรณ์นะครับไปห่มพระนอนองค์ใหญ่นะครับ นี่ขบวนแห่นะครับ ก็มีผู้คนจากทั่วสารทิศฮะมาร่วมเป็นพันคน ก็เป็นการสืบสานประเพณีเก่าแก่สำคัญนะครับ ที่วัดนี้ วัดนี้ถ้าเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านคือวัดหาดใหญ่ใน อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ก็มีการจัดงานสืบสานประเพณีทำบุญเดือน5ห่มผ้าพระนอนนะครับเป็นประเพณีสำคัญของวัดหาดใหญ่ใน นี่แหละครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระนอนท่านผู้ชมฮะ การแห่ผ้าไปห่มองค์พระพุทธมหัตตมังคลารามหรือพระนอน ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวชาวมาเลนี่เยอะนะครับ ก็จะมี คณะมังกรนะครับแห่มา มีกลองยาวมีนางรำมาจนถึงบริเวณวัดนะครับ มาจนถึงบริเวณวัดก็จะมีสามเณรยืนต่อแถวถือผ้ารอรับขบวนแห่พาเข้าไป ยังองค์พระนอน ก็มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวนะครับตั้งแถวรอโปรยดอกไม้รอจับชายผ้านะฮะ มาถึงตรงนี้ก็จะเวียนนะแห่ผ้า3 รอบ ประกอบพิธีสงฆ์ ก่อนที่พิธีสำคัญจะเริ่มขึ้นนะฮะก็คือการห่มผ้าพระนะฮะ ส่งต่อๆกันไปนะครับ ก็จะร่วมกันบางทีก็เขียนชื่อตัวเองครอบครัวลงไปก็เชื่อกันว่า ก็จะเป็นบุญใหญ่สร้างสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ เขาเริ่มกันตั้งแต่ประมาณสักบ่าย 3กว่าจะไปจบเนี่ย6 โมงเย็น เห็นไหมนักท่องเที่ยวเป็นพันๆคนนะ ขอให้ได้จับม้วนม้วนม้วนเข้าไป นี่สงขลาครับ
เลยฮะท่านผู้ชมฮะที่จังหวัดเลย เขามีประเพณีแห่ต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้เนี่ยสูง15 เมตร ที่อำเภอนาแห้วนะครับถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็เป็นมงคลให้กับชีวิตนะครับเมื่อคืนนี้ที่วัดศรีโพชัยอยู่ที่บ้านแสงพา อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับคุณชัยพจน์จรูญพงศ์ ก็มาร่วมกันจัดงานแห่ต้นดอกไม้ใหญ่ นี่ฮะ การแห่ต้นดอกไม้นั้นเป็นประเพณีเดือน 5 ก็คือช่วงสงกรานต์ 14 เมษายนของทุกปีนะครับ เขาจะมีการแห่ต้นดอกไม้ที่ยิ่งใหญ่ต้นดอกไม้ก็จะเป็นเครื่องสักการะพระรัตนตรัย ชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจสร้างขึ้นมา มีตั้งแต่ขนาดเล็กถือคนเดียวไปจนถึงขนาดใหญ่ขนาดใหญ่นี่ต้องใช้ประมาณ 8 ถึง 12 คนช่วยกันหามช่วยกันแห่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะแห่ต้นดอกไม้ไปรอบอุโบสถ วัดศรีโพชัย3 รอบ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เถลิงศกขึ้นจุลศักราชใหม่ชุมชนอยู่ดีมีสุขประเพณีนี้เนี่ยโอ้โห สืบทอดกันมา400 กว่าปีนะครับ มีต้นดอกไม้ร่วมแห่จำนวนทั้งสิ้น 12 ต้น ต้นใหญ่ที่สุดขนาดกว้าง 3 เมตร สูง 15 เมตร ชาวบ้านมีความเชื่อ แล้วก็ถือกันว่านี่คือความเป็นสิริมงคลได้นำดอกไม้มาบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ชีวิตก็จะอยู่ดีมีสุข ข้าวกล้าในนาก็จะอุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่นะ ผลผลิตก็จะผลิดอกออกผลได้อย่างสมบูรณ์ เขามีการแห่แบบนี้ทุกปีนะครับเริ่มจากวันสรงน้ำพระพุทธรูปก็คือ 13 เมษายน โดยหลักแล้วจะเริ่มแห่ตั้งแต่ 13 ถึง 16 ติดต่อกัน แล้วก็จะมีแห่ต้นดอกไม้ทุกคืนวันพระตลอดเดือนเมษายนของทุกปีนะครับ เวลาแห่เนี่ยนะฮะ ต้องแห่ตอนกลางคืน ประมาณสักทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่ม แล้วก็ต้องมาแห่ที่วัดรอบพระอุโบสถเท่านั้น
อืม
แล้วก็ต้องแห่ให้ครบ3 รอบ รอบที่1บูชาพระพุทธรอบที่2บูชาพระธรรมและรอบที่3บูชาพระสงฆ์ พอแห่ครบ3รอบแล้วก็จะวางต้นดอกไม้ทุกต้นไว้รอบพระอุโบสถเพื่อบูชาพระรัตนตรัยตลอดทั้งคืน เสร็จแล้วยังไงต่อตอนเช้าครับพอถึงตอนเช้าก็นำต้นดอกไม้ออกจากวัด นี่การแห่ผู้หามต้นดอกไม้ต้องโยกประกอบจังหวะให้ต้นดอกไม้ได้หมุนซ้ายหมุนขวาตามจังหวะของเสียงกลองช้องชิงฉาบ ที่บรรเลงประกอบจนครบ3รอบ ต้องติดเทียนและจุดเพื่อให้เกิดแสงสว่างทุกต้นนะฮะ โครงสร้างของต้นดอกไม้ก็จะมีประกอบไปด้วยไม้ไผ่ทั้งหมด ไม่มีลวดตะปู นะฮะไม่มีลวดตะปู ผูกหรือตอกนะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นประเพณีเก่าแก่เห็นไหมก็ต้องหมุนหมุนไปด้วย
ใช่
หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้เวลาแห่
ใช่
นี่อันใหญ่ นี่ก็เป็นประเพณีเก่าแก่
หาดูยากนะ
โอ้400 กว่าปีครับ
ใช่ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะฮะ อุทัยธานีท่านผู้ชมฮะอุทัยธานีเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสัก2 ทุ่มนะครับก็มีการสืบสานประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายของวัดพิชัยปรุณารามนะอันนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะครับอุทัยธานีซึ่งจัดขึ้นเป็นสีสันในงานประเพณีสงกรานต์ในการก่อพระเจดีย์ทรายแต่ก่อกันเวลากลางคืนครับ กลางวันอาจจะร้อนนะฮะ ก็ก่อกันกลางคืนนะครับ ทางวัดก็จัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ประดับตกแต่งเจดีย์ทรายไว้นะครับ นี่ฮะ อย่างเช่น ผู้ระยะนะฮะก้อนหินสีขาวเทียน พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญกับวัดนะครับ ก็จำหน่ายให้นะฮะ ชุดละ100 บาทถือว่าทำบุญกันนะฮะ ก็ถือเป็นงานบุญที่เปรียบดังการก่อนะครับทรายให้กับวัดตามความเชื่อโบราณนะครับ ที่เวลาเราเดินทางไปวัดนะฮะบางครั้งเนี่ยทรายในวัดก็ติดเท้านะฮะญาติโยมติดเท้าเราออกมานอกวัดโดยไม่ได้ตั้งใจฉะนั้นวันสงกรานต์ทีปีใหม่ไทยทีก็นำทรายคืนให้กับวัดไปนะครับ ก็ยังมีจัดกันนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 13นะฮะแล้วก็จะจัดจนถึงวันที่ 17 เมษายนนะฮะ ก็ไปร่วมนะ ก่อทรายกองเล็กกองใหญ่เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะให้เด็กๆมาเอาหินสีขาวประดับตกแต่งนะฮะ
อืม บางวัดเขาก็จะจัดมุมเล็กๆให้ก่อกองทรายนะเหมือนเกือบจะมีแทบทุกวัดนะใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง มีแทบทุกวัดฮะ ก่อกองทรายนะฮะ สนุกไปเลยเห็นไหม
เด็กก็ไปเล่นเลยฮะ
ใช่ แต่ละวันในระหว่างปีมีแบบนี้ไหมได้เล่นทรายไม่มีนะฮะ สงกรานต์นี่แหละฮะได้เล่น สนุกสนานกันไปนะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ